17 เมษายน พุทธศักราช 2277 ในวันที่แผ่นดินสยามยังสงบ ก่อนพม่าจะเผากรุงศรีอยุธยาเพียงไม่กี่ทศวรรษ เด็กชายผู้หนึ่งถือกำเนิดจากครอบครัวชาวจีนเชื้อสายแต้จิ๋ว ที่ภายหลังจะกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของสยาม พระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระยาตาก ทรงเริ่มต้นชีวิตในฐานะบุตรของขุนพัฒน์และนางนกเอี้ยง ก่อนเข้าสู่กรมมหาดเล็ก และไต่เต้าสู่ตำแหน่งแม่ทัพ เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกในปี พ.ศ. 2310 พญาตากรวบรวมไพร่พลจากค่ายโพสามต้นภายในเวลาเพียง 7 เดือน พระองค์สามารถตีฝ่าวงล้อมพม่า และสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีใหม่ ยุทธศาสตร์อันเด็ดขาดของพระองค์ทำให้ไทยรอดพ้นจากการกลืนชาติ และฟื้นฟูอธิปไตยได้ในเวลาอันสั้น หลังจากกู้ชาติ พระองค์ทรงมุ่งฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
รวมพระไตรปิฎก
กระตุ้นการบวชเรียน และส่งพระธรรมทูตไปทั่วหัวเมือง วัดวาอารามได้รับการปฏิสังขรณ์อีกครั้ง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักรบผู้ศรัทธา ไม่เพียงแต่ในอาวุธ แต่ในธรรมะ ปลายรัชกาลพระเจ้าตากทรงเผชิญความขัดแย้ง ทั้งภายในและภายนอก พงศาวดารบางฉบับระบุว่าพระองค์ถูกสำเร็จโทษ ขณะที่บางหลักฐานระบุว่า พระองค์เพียงถูกปลดและเนรเทศ ไม่ว่าความจริงคือใด พระเจ้าตากสินยังคงเป็นกษัตริย์ผู้กอบกู้ชาติ และตราตรึงอยู่ในหัวใจของไทยตลอดมา